เครื่องบิน
เฮ้ยอย่าชนดิเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชน
อย่าชนจอดก่อนนี่
โอ้ยบอกอย่าชนเกือบตาย
เปิดมาแล้ว
รู้สึกสตาร์ทดิคุณสตาร์ทดิคุณสตาร์ทไว้สตาร์ทไว้
ตำรวจไล่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงล้อก่อนเรายิงล้อก่อนเรายิงล้อก่อน
เรายิงล้อ
ตำรวจครับขออนุญาตยิงล้อนะครับ
ผมผมผมเป็นนัก ผมเป็นนักข่าวครับมาแล้วครับขี่รถบิ๊กไบค์
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยมา impound ให้เราได้ตังค์หนีก่อนเดี๋ยวเฮ้ย มา impound ตอนเรายังไม่ได้ตังค์ก็เสร็จโจรพอดีเลย
ผมเป็นนักข่าวครับมาถ่ายถ่ายทำหนังครับ ถ่ายทางหนังครับโอเคครับ
นะถ่ายรูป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 
ขึ้นขึ้นฮอขึ้นฮอเร็วเร็ว
ผมมีวิธีเอาตำเอาตำรวจขึ้นฮอ
เร็วตังค์จะตกเร็วเร็วเร็ว
ผมมีวิธี
ตำรวจกดชิปตำรวจเอามือขึ้นหัวไว้ก่อนตำรวจมือขึ้นหัว
ไว้ขึ้นหัวไว้ผม
มาเร็วเร็วเร็วหนีดิฮออยู่ทางนี้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปอยู่
เร็วเร็ว
ขึ้นไปดิ
เร็วไม่ต้องคลิปแล้ว
ไม่ต้องคลิปไปดิเดี๋ยวโดนยิง
เร็วเร็วน้องขอบอก
ขอบอกอยู่
สลาฮอเลยสลาฮอ
เอ้ยระวังระวังเขาควักควักปืน
ขึ้นดิขึ้นดิ
ผมเป็นนักข่าว
สมิลีสมิลาจะขึ้นไหมเนี่ย
เออคือไปเลยผมไปอ่ะมาเลยผมถ่ายด้วย
ไปไม่ได้ผมผมผมมอไซค์
ไปเราด้วยเราด้วยด้วย
เฮ้ยเร็วเร็วตำรวจ
เร็วบอกว่าเล็ง
เดี๋ยวเลือดยิง
ผมเป็นนักข่าวครับ
มาเลยระวังนี่นี่นะ
ตำรวจครับ
ไปไปเลย
ครับเอาเราลงห้องลงลงห้องลงห้องลงห้อง
ไป
ไปเจอกันใหม่นะตำรวจ
เอ้ยทำไมเชเทคไม่ยิงเชเทคตรงเขาไม่ยิง
Channel switched. Channel switched.
แหมนักข่าวถ่ายรูปก่อน
ไปน้ำในห้อง
ที่ที่อยู่เมื่อกี้
User left your channel. User left your channel. User joined your channel.
โอ้รถคุณยูรีด้วยต้องไปเก็บคูณสอง
เอ้ยผมไปจอดบนหลังคาอุตส่าห์ไปจอดบนหลังคาสอนอที่คุกเลยยังขโมยไป ครับผม ครับ
คุณยูริ ตามล่าพวกมัน
น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มเนี่ย
เขาถามว่าโดนล็อกตังอะไรสองแสนวอด
ครับผม
โอ้นักข่าวถ่ายทำครับเดี๋ยว
Channel switched.
ใครจะกดโอเคจะใช้แก๊งสองมาคุยกับผม ในที
ไม่สนอ่ะ
ดีเคส
User joined your channel.
เฮ้ย
เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะเพราะมีทีมผมจำอยู่แถวนั้น
มีกี่คน
ห้าคนหรือเปล่ามาลุยอยู่ไหนอะ
อยู่นี่กำลังขี่เข้าเมืองครับ ไหน
ลงครับลงครับไปเก็บฮอจะดิสออกแล้วครับ
เอาเก็บฮอเลยครับเก็บฮอก่อนก็ได้เอาเอา เอาตังโอนตังก็โอนตามไปเลยเดี๋ยวค่อยโอนให้ผมก็ได้
เนี่ยคนละแสนนะครับ
อืมคนละแสน
ห้าคนคนละแสน